ทำดีหน่อย เดี๋ยววันนี้เล่นโหมด ห้า v ห้า ท่านผู้ชม
ก็จะลงไป
ฮะ ดูดิ เฮ้ย เอาอะไรวะ เอ เอ็น เก้าสี่ นึกว่าอาก้าอีกเอ๊ะ นี
เป็นสองจุดห้า
่ นี่ นี่ นี่ครับ
สองดาวหนึ่ง
เฮ้ยผมได้เอ
ดาวสอง ดาวสาม
ฮะ
ดาวสี่ดาวห้าดาวหกดาวเจ็ด
ฮะ
ดาวแปด
เฮ้ยเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือเราได้อาวุธดีๆมาเว้ย เราเป็นได้อาก้า เฮ้ย เราต้อง ต้องวางเราเอ้ยไม่ใช่ดิ ต้องป้องกันไม่ใช่หรือ เฮ้ย นั่นมันมาตรงไหน ยิงกันเลยก่อนที่จะไอ้นั่นอ่ะ เฮ้ย อีกคนนึงวะ เร็วๆ อีกคนนึงวางระเบิด เดี๋ยวทางนี้เราไอ้นั่นเอง มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน นั่นเหรอ โอ้ โอ้ นี่แต่นี่กูเสียสละเป็นคนแรกนะเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ มึง โอ้ย นั่นไงตายสามคน เอ้า ตายเหลือคนสุด
ไปรัวๆไปรัวๆไปรัวๆ
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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  เหลือคนสุดท้ายแล้วลูก
ไปรัวๆ สวยน้อง เก่งมาก เป็ก
เอ้ย
เป็ก
กระโดดกระโดดแล้วก็ไอ้นั่นดิ
ปุ๊บปุ๊บแกตายสวย
เหลือตัวสุดท้ายแล้ว นั่นแหละ
สวยน้อง
มันต้องอย่างนี้ อืม มันต้องอย่างนี้สิ โอ้ ทำได้แล้ว
อีซี่ ผ่านผ่านตัวนี้ผ่านผ่าน
เดี๋ยวนะ ขอเลิกอาวุธ ยิง ยิงกระโปงมันก่อนเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ได้ปืนนี้ โอ้ ของดีแน่เลย ของดี ของดีระดับโลก ต้องมีไว้ โอ้ โอ้โห มันมีคนอยากได้ครับ เอาเหอะ ใจมันอยากได้ แต่ต้อง เฮ้ย ใครก็ได้มันเป็นเพื่อนกูหน่อยดิ เฮ้ย ไม่ ไม่มีคนมา มาคุ้มกันด้วยอ่ะ
เอาไปเดี๋ยวไปป้องกัน
เออ เอาเหอะ มี มีคนอีกคนนึงก็อุ่นใจแล้ว เดี๋ยวนะ เฮ้ย นั่นเจอ เจอแล้วเหรอ มันอยู่นะ
ปัง
เดี๋ยว เดี๋ยวเป็นเหยื่อแล้ว โอ้ย โอ้ยิง เอ้ย นั่น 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 โอ้ โอ้ย เออ เออ ประธานโทษนะ ทำไมเบอร์สามมันนิ่งๆอะครับ แปลก เฮ้ย อยู่ อยู่ปะเนี่ย
ไปอยู่แล้วไปขี้มั้ง
อืม
เวลาจะหมดแล้ว
เร็วเฮ้ยเบอร์สามเร็วๆหน่อยเถอะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันแน่ๆนั่นเอา เฮ้ยเดี๋ยวนะรอบถัดไปมันก็เท่ากันไม่ใช่หรือ
ใช่พี่
เมื่อกี้เล่นรอบนึงโอ้ได้ชนะสี่รอบ ว้าโคตรนั่นเลย
หมด
รอบสองจากเจ็ด อะไรครับ นั่นไง เฮ้ยเดี๋ยวเอาปืนดีๆก่อนของดีต้องนี่ไว้
ที่ต้องมี
มา นี่
น้อง พี่พี่ตรงนี้ต้องมีนะ
อ่ะใครอยากได้ปืนเนี้ยมาหยิบเอาเลย ของดีรับรองรับรองว่าดีแน่ ขอ ขอเปลี่ยนเป็นสลับเป็นโหมดไอ้นี่อันจู่โจมมัน
ไอ้บุกเลยไอ้ก็
อะ เดี๋ยวนะ เออเอ้ยมัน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 อยู่นี่
จะยิงหัวให้หลัก
เดี๋ยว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 จะไปบุกเล่นตบตบหลังมัน โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวระวังระเบิดก่อนโอ้ยมึงดูด้วยไอ้ฟังนั้นน่ะ
พี่มันมีคน
โอ้ ชิบหายแล้วแม่งมีคนกู้อีก เอ้ย
โอ้สามมึงอยู่
จบกันครับโอ้รอบสามบ้าปะเนี่ย โอ้มันชนะไปสองรอบอะ
มันเพิ่งเดินพี่
เดี๋ยวนะตอนนี้ทีมเรากลายเป็นทีมรับแล้วมั้ง ต้องป้องกันไว้ให้ดิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอ
ขอขอไป
มา เดี๋ยวกูสาธิตให้ดู เอ๊ะ
แบบอายุคุยเลย
ดูเหมือนกระบอกนี้มันคงไม่ได้ผลนะดิ
ไปก็ได้มาป้องกันเรา เดี๋ยวเล่นแบบอายุคุย
เอ้ยไม่เป็นไรเอ้ยใจก่อนไอ้หน้าที่เราต้องไป ไอ้นี่วางระเบิดไม่ใช่เหรอมันต้องไอ้นี่ดิ เฮ้ย
อันนี้
ระวังระวังติดระเบิดอะ เดี๋ยว
พี่มันแค่ตายมันแค่ตาย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ตายแล้วตัวนึง
มันอยู่
พี่มันตายแล้วตัวนึง
อ่าอ่าพี่รู้แล้ว พี่รู้พี่รู้
มันตายตัวนึงเมื่อกี้ผมยิงตายตัวนึง
อ่าฮะ
พี่เอาปืนเลเวลสองให้ผมด้วยเก็บจากศพ
อ๋อได้ เดี๋ยวนะแต่พี่แต่พี่ใช้ปืนอีกประเภทหนึ่งอ่ะแต่ไม่รู้ว่ามันแรงหรือเปล่านะรู้เพียงแต่ว่ามันในเนี่ย โอ้
ตอนนั้นแหละที่ยิงผม พูดตรง
เฮ้ย
พูดเลย
เฮ้ยทำไมมัน
ตะวันฉาย
มีแต่ปืนพกอ่ะเบอร์เบอร์สี่ เอ้ายิงยิงอะไรอ่ะ
เด็กฟิงคุย
มันมีคนนึงเดี๋ยว จบกัน นะเอา เฮ้ย ก่อนจะไอ้นี่กูขอเอาอะไรดีๆกัน อะไรวะเอาปืนกระบอกนี้กัน นี่เอาไปแรงๆมาใครใครยิงเมื่อกี้กูนั่นให้
โอโอโอนะโม อาปะโต อีปะตะอาปะโต อีปะตะอีปะโตอืออาอาอีโต
อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเราบุกกันก่อนดีกว่าไหมดูรอบๆด้วย
ได้ได้พี่
เดี๋ยวนะตรงนี้ไม่มีเอามาเร็ว ตรงนี้เออ เหมือนจะไม่มีนะ เดี๋ยวนะ เอ้ย มีหุ่นปลอมแสดงว่าอยู่นี้แน่ มันอยู่ไหนนะมันอยู่นี่เหรอโอ้ เอ้ย นั่นไง เอ้ยชนะ เย้ชนะแล้ว
ไม่ชื่อพี่อะไรอ่ะ
โอ้ดีนะฝีมือพี่ไอ้นั่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอากระบอกไหนดีวะ เอาหมวกกันน็อกเลเวลสาม เฮ้ยเดี๋ยวพี่ซื้อระเบิดแสงเอาไปปาแม่งดีกว่า ขอเอาอะไรวะ ระเบิด flashbang กัน เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ทุกคนมาตรงนี้หน่อย
ผมกำลัง
เฮ้ย
มาแล้วพี่
อะ
ไปช่วยมาสองไป
ได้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 
เดี๋ยวพี่
เฮ้ย มีคนอยู่ แน่มีตายอีกตัวหนึ่ง ยิงตายอีกหนึ่ง เอ้ยอันน่าอันน่าอันน่าโอ้ยจะโดนยิงแล้ว อะไรเนี่ย
หลัง
โอ้ย
โอ้ย
เร็ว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 ก่อนมันจะเห็นเร็วเร็วไอ้เหี้ย เร็วเร็วมึงทำได้มึงทำได้ เร็วเร็วเร็วเออกูเออนั่นแหละอะไรอย่างนี้
เย้ชนะเย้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 
โอ้ดีใจเลยเบอร์นั้นเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ซื้อเดี๋ยวพี่จะซื้อระเบิดควันเผื่อเดี๋ยวน้องๆ เผื่ออะไรขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะกุ้มกันฮะ เออ เดี๋ยวนะ ขอเอา ปืนไอ้ฝั่งที่แม่งยิงกูเมื่อกี้ดิ ไอ้ยิงกูกูกูอัดยิงกระโปงให้มันแตกเลยมึงเดี๋ยว เอาเลยนะ เออเฮ้ยเจอแล้วเหรอ มันอยู่ตรงไหน อ่ะเอ้ยเฮ้ยมัน โอ้ยโอ้ยมัน โอ้โหโคตรวุ่นวายเลย
ไปตามหมด
นี่มันอะไรเนี่ย นี่สงครามการยิงหรือมึงเอาอะไรมาเนี่ยโคตรวุ่นวายเลย นั่นแหละ
ที่เบอร์ห้าใช่ปะผมเชิญเป็นเพื่อน อุ้ยดอกอุ้ยดอก
โถเอ๊ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ <laughs> อะไรเนี่ย ว่าแล้วทำไมมันมันแปลกๆโหมดนี้มันให้ฝั่งนึงป้องกันอีกฝั่งหนึ่งมันฝ่ายรับตั้งรับชิงรับชิงไหว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเริ่มบุกแล้วนะ เฮ้ยชิงไหวชิงราวนะเว้ย แน่ โอ้ยตัดไปสองเฮ้ยมีคนยิงให้กูด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูแปลกๆ ทำไมโหมดนี้แม่ง เฮ้ยตะวันฉาย สู้ๆนะ เอ๊ะทีมเราชนะ เฮ้ย ทำเป็นไงอ่ะ เร็วๆไปกู้ระเบิดแล้วมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ เร็วๆเร็วๆทีมเราชนะทีมทำได้แล้ว เอาเลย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  อย่างนี้ดิ มาปืนเนี้ย
อยากได้อ่ะขอบคุณนะ อยู่รวมกันไว้
อ่าได้เลยได้เลย ใครมีระเบิดวะ เฮ้ยตามมาด้วยอีกคนนึงอ่ะสมทบหน่อย เอ๊ะ เหมือน ผมสัมผัสได้ว่ามันจะมีคนมา ปึ๊บ ก่อน วิ่งไปวะ วิ่งก่อน มันอยู่ไหน ฮะ ชิบหายแม่งมีคนวางระเบิด เวรแล้ว เฮ้ยทีมเราทำได้เราทำได้นะ ฮะ
สองคนอ่ะไป ห้องบีส่วนสองคนอ่ะไปห้องเอ
เอ้ย อืม
พบศัตรูแล้ว
โอเค มันอยู่ตรงซ้ายอะ
นั่นเอง นี่คือว่าผมช่วย
เออเดี๋ยวนะเราเอาปืนไหนดีอะยิงมันแรง
ขอของหน่อย ของอยู่นี่
ๆอ๋อรู้แล้ว เดี๋ยวกูใช้ระเบิดแสงปามันก่อนทันทีที่เจอ เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ เฮ้ย <laughs> ใครยิงผมผมจะล้างบางให้หมด แอบอยู่ไหน
Double kill.
ใครยิงผมผมจะล้างบางให้หมด ออกมาเดี๋ยวนี้ถ้าผมจับได้จะยิงสองเท่า เอาแล้วชนะแล้วชนะแล้วจะชนะจะชนะ